พวกเขาบอกว่าเมื่อเราแต่งงานเราจะกลายเป็นครอบครัวและอยู่ด้วยกันตลอดชีวิต ไม่นานฉันก็รู้ว่านั่นเป็นเพียงแค่การหลอกลวงเท่านั้น ถึงแม้ว่าพวกเราจะแต่งงาน แต่พวกเราก็เป็นแค่คนแปลกหน้าซึ่งกันและกัน
ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันเอซึกะจิโตเซะนักข่าวสำหรับข่าวเมืองโตเกียวตะวันออก ตอนนี้นายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วสินะ นั่นมันสุดยอดไปเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าต้องมาสัมภาษณ์อดีตสามีนะ
ใช่ เธอคือคนแปลกหน้า
นี่คืออาชีพที่นิยมในเดือนนี้ เดือนนี้พวกเราวางแผนทำข่าวเกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะงั้นฉันเลยรอที่จะได้ทำงานร่วมกับนายนะ
เช่นเดียวกันครับ ผมวาคาบายาชิ ยินดีทำงานร่วมกันครับ
<laughs> นายก็ยังหน้าตายเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ เอาหน้าเอาหน้า ฉันเป็นอดีตภรรยาของนายนะ อย่าแข็งกระด้างอย่างนั้นสิ
ก่อนจะว่าใครน่ะ ดูตัวเองก่อนไหม ตอนนี้เราหย่ากันแล้วนะ เพราะงั้นตอนนี้เราเป็นแค่คนแปลกหน้า พวกเราน่ะจะทำการสัมภาษณ์ และไม่มีอะไรนอกจากนั้น
นายพูดถูก งั้นเรามาสัมภาษณ์กันต่อเลยนะ เดี๋ยวตากล้องก็มาแล้วล่ะ
โอเค
นายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วล่ะ ตามความฝันของนายคงสำเร็จแล้วสินะ
ความฝันของผม
นายบอกมาตลอดว่านายอยากเป็นสมาชิกของกองมอเตอร์ไซค์ตำรวจไม่ใช่เหรอ
ไม่นะ ผมยังไม่ได้เป็น และผมไม่เห็นจำได้เลยว่าเคยพูดนะ
อย่างน้อยนายก็มาได้ครึ่งทางแล้วล่ะนะ ตอนนี้ฉันก็กำลังตามความฝันของตัวเองเหมือนกัน
จิโตเซะ เธอดูเปล่งประกายมากกว่าแต่ก่อนอีก
แล้วรูปนี้ล่ะ ดีเลยล่ะ
งั้นเหรอ จิโตเซะก้าวต่อไป และสนุกกับชีวิตใหม่ของเธอ แล้วฉันล่ะ นายจะไม่รับการทดสอบมอเตอร์ไซค์แล้วเหรอ นายสามารถลองใหม่ได้ถ้าไม่ผ่านนะ ผมต้องขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ แต่ผมไม่อยากทำให้คุณผิดหวังมากกว่านี้แล้ว ฉันบอกนายไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่เป็นไรนะ ฉันว่านายยอมแพ้เร็วไปนะ บางทีคงเพราะมีเหตุผลที่ยอมแพ้แบบนั้นสินะ อย่างเช่นภรรยาน่ะ ผมไม่มีครอบครัว
ทาเคฟูมิ เสร็จแล้วล่ะ ลองเช็คดูนะ
โอเคเลยนี่นา เธอเก่งนะเนี่ย
ขอบคุณนะ ข่าวต้องออกมาดีกว่านี้แน่ ฉันสัญญา
แล้วจะรอนะ
โอ้ ในที่สุดนายก็ยิ้มแฮะ
เธอทำตัวอย่างกับตัวเองปกติอะ ตรงไปตรงมา
นายนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ คาเคฟูมิ ค่อยโล่งใจหน่อย
ถ้าเทียบกับเธอแล้ว ฉันไม่ได้ดีเลยเจโตเซะ เออ
ขอบคุณสำหรับวันนี้นะ
เธอคือคนแปลกหน้า ฉันจะไม่เจอเธออีก
นี่ฉันรู้ว่าเราเป็นคนแปลกหน้าแต่ นายสนใจจะไปดื่มด้วยกันไหม
เออ
ฉันทนไม่ไหวแล้วไอ้ผู้กำกับเบนนั่นทำให้ฉันโมโห
เธอบอกรอบที่สองแล้วนะ
อ้าวบอกไปแล้วเหรอ
เธอยังคงดื่มเก่งเหมือนเดิมเลยฮะ
ขอโทษนะคะขอโทษที่ให้รอ นี่เอดามาเมะค่ะ
โอ้
ฉันขอจานเพิ่มได้ไหมคะ
เออ
ทำไมล่ะพวกเราต้องการมันนะ นายชอบเอาถั่วเอดามาเมะมาวางไว้บนจานก่อนกินไม่ใช่เหรอ และจิ้มมันทีละชิ้นด้วยไม้จิ้มฟันนะ
ช่วยลืมมันไปทีเถอะครับ เธออย่าไปจำเรื่องไร้สาระจะดีกว่านะ
ฉันคิดว่ามันตลกมากกว่านะ
เธอพูดถึงเรื่องนี้แบบสนุกสนานได้ยังไงกันนะ ตอนเราเลิกกันฉันเกลียดทุกอย่างเกี่ยวกับจิโตเซะ ฉันปฏิเสธทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ เราแต่งงานกันตอนที่เรายังอยู่มหาลัย
ทำไมนายถึงยิ้มล่ะ
เปล่า ก็แค่คิดถึงเรื่องในอดีตนิดหน่อยนะ
ฉันก็จำวันเก่าๆของเราได้นะ
จิโตเซะ เธอไม่ได้สวมแหวน เธอยังโสดงั้นเหรอ เธอยังใช้นามสกุลเดิมอยู่
ขอบคุณที่มาส่งนะ
อย่าบอกนะว่าเธอดื่มแบบนี้ตลอดนะ
แน่นอนว่าไม่เป็นไรเพราะฉันอยู่กับนายต่างหากล่ะทาเคฟุมิ
ฉัน
มีหลายอย่างเลยที่ฉันอาจจะบอกกับนายฉันว่าฉันดื่มมากไปแฮะ
เลือกแบบไหนงั้นเหรอ
ค่อยคุยกันทีหลังตอนเจอกันอีกรอบนะโอเคไหม ถ้าอย่างนั้นขอบคุณที่มาส่งถึงบ้านนะฉันอยู่แถวนี้นะ
เออ เดี๋ยวก่อนจิโตเซะคืองี้นะ ไม่ใช่ว่าผมชอบเธอนะ เธอรู้ไหม ผมตกใจแค่ไหนที่เจอเธออีกรอบนะ และเธอก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย นี่ฉันกำลังทำอะไรเนี่ย ฉันน่าจะรู้ดีกว่าใคร ถึงน้ำหนักความรับผิดชอบของกระดาษใบนี้ ไม่มีประโยชน์ที่จะเสียใจกับสิ่งที่ผ่านไปหรือทำไปแล้ว แต่พวกเราเคยเป็นสามีภรรยากัน พวกเราคุยกันนานกว่านี้ได้ไหม เธอจะให้อภัยฉันไหมนะ
ไม่อะเป็นไปไม่ได้มันดึกมากแล้ว
เออ นั่นสินะ
อยู่ๆนายก็ถามฉันแบบนั้น ทำเอาฉันตกใจหมดเลยแฮะ แม้กระทั่งลูกสาวสุดที่รักของฉันยังตกใจเลย
ฮะหา
แม่คะ อย่าคุยกันข้างนอกตอนกลางคืนสิคะ
ฮะ
แม่จะรบกวนเพื่อนข้างบ้านเอานะ เดี๋ยวหนูเอากระเป๋าไปเก็บให้ เออ ขอโทษนะ ขอบคุณที่ช่วยจ้า
ฮะ ฮะ
ทาเคฟูมิให้ฉันแนะนำให้เธอนะ
ก็ขอบคุณเพจแปลด้วยนะครับเพจติดตามนี้เลยนะครับส่วนใครที่ค้างคานะครับก็ <coughs> รอติดตามตอนต่อไปได้เลยนะครับ <laughs> โอเคผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ